chị lo chị chiều xe, từ chị chị buôn đâu giờ chuột cò thế nữa

pošim na pola pošim na botilu pa za glavama นี่ถาพ่อ,วอวนนตวจอะไรไม่งนะรับามไมาสยข้อก่อด้วยนะเดเลยไหนจนองเถอะลูกกบบจีนที่เ่าหลอลูกแบกบจีนลูกแบบจีนน้ะเชิ

ก็ติดเนาะโอยโย่ก็ติดหาเดินนองนะไม่ติดไม่ดห้เรตัวนะตัวเขาเนมาโอ้ยนี่ได้ไม่ไม่ตองเลยแต่ไม่นอนนะเพื่อนเดินจะไนตา่อนแม่เดี๋ยว้องต้องต้องค่พอ 啊！到了、啊，到、啊、了。啊啊 包,包,包,包<子>好了，包了。哦，你打。

说，去，嗯，那去那些没弄着，连续连续嗯，到山了，肯啊，你也了，山是哎，山那去了，那,那么了、嗯、哦那么了、嗯，不错了，哎，没瞅多了，多 เั้แลี่ขอเลยี้เราวัโอี้เรด้่หนสมรสุ้นไอะไก็ได้ยอดีหยายาดีแคหนยาดีหนยีแ่ไหนาดีแค่ไหนยาดีแค่ไหนยาดีแตัวหนยาแค้ไหนยาดีแค่ไหนยาดีแค่ไหนาแค่ไหนีอ่ไหยาดีแ่ไหนยาดีแค่ไหนยาด้หหนาน ขอกีเซียเจตีเจย่่ลงอย่าไอ้หรักสักนวเด็งเ้อหลัเ้มาแลวกส์เป็ก็อะยอกตัวผู้เ่นน้อยหยอกักสแตหลัสองผู้เด่นน้อยจักกีไหนก็ได้ก็กลมเหันดกนองเทร่ท่องต๋อฮึฮึาึนึฮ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 ึ Да нет. Ле. Да ле.

lớp bạc trên lớp phóng tên nó nhỏ lòng bùng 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 nó không? bùng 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 Nên

มาไปเจ้ามาไปเจ้เอียูไปมายไปนะฮะอยู่ไปแล้วมาเป็นใครช่วยรถเต๋อเปล่อ 我不了我受不了了！我来年我来年你看，啥子都跟你讲，你都好了，你爸爸在这买水，不我的，因为老讲不听。啊啊啊！啊啊啊！不行，爸爸，爸，你来这吧，你来。来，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 我来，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  Mỗi lô có lòng lòng đi ha The cho cho tu, ambi kosia. Nam mắt, an cho bị an ambi cho chong. Ambi kosia, hm, no. Kumo, ma, dai, do. Huh? The la hả? tu, la mà, đại ji bim ba bay, huh? Goa chong, ji, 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 Yên cổ nói nó nhớ sợ đờ với mà xin trí đua nó